สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกุลธิดา อักษรเงินค่ะ นักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี สาขาวิชาเอกอาชีวอนามัยและความปลอดภัยชั้นปีที่ 4 ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ดิฉันนะคะก็จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับ 6 สัญญาณเตือนของโรคมะเร็งเต้านมค่ะ มะเร็งนะคะเป็นโรคร้ายที่ฆ่าชีวิตคนอย่างมากมายนะคะ โดยเฉพาะมะเร็งเต้านมนะคะ เป็นภัยร้ายสำหรับผู้หญิง แม้ว่ามะเร็งเต้านมนะคะ จะเป็นสาเหตุการเสียชีวิตของผู้หญิงไทยมากเป็นอันดับหนึ่งนะคะ ก็ตาม แต่หากตรวจพบตั้งแต่ระยะเริ่มแรกนะคะ และเข้ารับการรักษาได้ทันเวลาก็สามารถหายขาดจากโรคได้ค่ะ โดยสัญญาณเตือนมะเร็งเต้านมนะคะ ที่สามารถสังเกตได้ด้วยตนเองนะคะ มีดังนี้ค่ะ 1 นะคะ คลำพบก้อนเนื้อบริเวณเต้านมหรือใต้รักแร้ค่ะ สามารถทำได้ด้วยตนเองที่บ้านเป็นประจำนะคะ โดยก้อนเนื้อที่พบนะคะ อาจจะกดเจ็บหรือไม่เจ็บก็ได้ค่ะ ผู้หญิงทุกคนนะคะ ควรตรวจเต้านมด้วยตนเองทุกเดือน หลังรอบเดือนหมดประมาณ 1 สัปดาห์ค่ะ และ 2 นะคะ ขนาดนะคะ หรือรูปร่างของเต้านมเปลี่ยนไป แม้ปกตินะคะ เต้านมทั้งสองข้างนะคะ อาจจะมีขนาดรูปร่างที่แตกต่างกันบ้าง แต่การหมั่นสังเกตการเปลี่ยนแปลงของเต้านมนะคะ ข้างใดข้างหนึ่งหรือทั้งสองข้างนะคะ มีลักษณะผิดปกติไปจากเดิมนะคะ จะช่วยให้ผู้ป่วยนะคะ รู้เท่าทันหากเกิดโรคร้ายตั้งแต่ระยะเริ่มต้นค่ะ 3 นะคะ ผิวหนังที่เต้านมบุ๋มลงไปคล้ายลักยิ้มหรือบวมหนาเหมือนเปลือกส้มค่ะ รวมถึงสีและผิวหนังบริเวณลานหัวนมนะคะ เปลี่ยนแปลงไปจากเดิม ควรรีบพบแพทย์เพื่อตรวจวินิจฉัยให้ละเอียด เนื่องจากอาจจะเป็นอาการของเซลล์มะเร็งที่ลุกลามมาถึงชั้นเนื้อเยื่อใต้ผิวหนังค่ะ 4. มีน้ำเหลืองหรือของเหลวไหลออกมาจากหัวนมนะคะ โดยเฉพาะหากพบว่าน้ำเหลืองหรือของเหลวไหลนั้นนะคะ มีสีคล้ายเลือดนะคะ และออกจากหัวนมเพียงรูเดียวนะคะ ควรรีบพบแพทย์เพื่อทำการตรวจเต้านมโดยละเอียดค่ะ 5. อาการเจ็บผิดปกติที่เต้านมหรือผิวหนังของเต้านมอักเสบ หากมีอาการเจ็บเต้านมนะคะ โดยที่ไม่ใช่ช่วงมีประจำเดือนนะคะ หรือพบว่าผิวหนังรอบๆนะคะ เต้านมบวมแดงอักเสบ โดยเฉพาะเมื่อคลำพบก้อนเนื้อร่วมด้วยนะคะ อย่าละเลยนะคะ ว่าเป็นเรื่องธรรมดาเด็ดขาดเลยค่ะ และข้อที่ 6 ข้อสุดท้ายนะคะ พบผื่นคันบริเวณเต้านมรักษาแล้วไม่หายขาดค่ะ ผื่นคันนะคะอาจเกิดขึ้นที่หัวนมหรือบริเวณเต้าส่วนใหญ่นะคะ เริ่มต้นเป็นเพียงผื่นแดงแสบๆคันๆนะคะ แม้จะรักษาโดยแพทย์ผิวหนังแล้วนะคะ ยังไม่หายขาดจนกลายเป็นแผลตกสะเก็ดแข็ง ควรพบแพทย์เพื่อตรวจวินิจฉัยโรคมะเร็งเต้านมอีกครั้งนะคะ เนื่องจากอาจเกิดจากเซลล์มะเร็งนะคะ ลามขึ้นมาที่ผิวหนังด้านบนบริเวณหัวนมหรือเต้านมแล้วค่ะ ดังนั้นนะคะ ผู้หญิงทุกคนนะคะมีความเสี่ยงเป็นมะเร็งเต้านม โดยมีปัจจัยเพิ่มความเสี่ยงมากมาย ทั้งอายุ พันธุกรรม และพฤติกรรมการใช้ชีวิต การป้องกันที่ดีนะคะ ควรหมั่นสำรวจความผิดปกติของร่างกาย และเต้านมอย่างสม่ำเสมอค่ะ หากพบสัญญาณเตือนมะเร็งเต้านมนะคะ ควรรีบพบแพทย์เพื่อรับการวินิจฉัยและรักษาตั้งแต่ระยะเริ่มต้นค่ะ ขอบคุณค่ะ